ค่ะพี่น้อง ได้เวลากินแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มา ค่ะ ข้าวนอกสิใส่ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ใส่พริกป่นเนาะค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผักกันจอง ซอยใส่เอาพี่น้องจ้า นี่นะ ถั่วฝักยาว แล้วก็มะนาวก็สิซอยใส่เอานะพี่น้องเนาะ มาละ ซอยใส่กันพี่น้อง บางคนก็กัดกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลุกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย กระโดดออกจากจาน นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ไข่เป็นหน่วยเลยนะพี่น้องนะ ซิมนะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกอีกแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอก มื้อนี้มีเรื่องสิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิยำขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกไปทางนอกฝนตกค่ะ ตกแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ ตกแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะเนาะ ค่ะ หน้าบ้านแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะ ถนนติด ฝั่งทางพุ้นเป็น ติดเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านก็บ่อยู่ดอก ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันหมด มีแต่แม่ครัวบ้านนอกนี่ล่ะอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งแม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดน้ำ ไอ้ยำขนมจีนหรือว่ายำข้าวปุ้นนะคะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ ค่ะ พี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเติมน้ำลงไปเนาะพี่น้อง น้ำสะอาดเฮานี่แหละค่ะ เติมลงไปเนาะค่ะเนาะ เติมลงไป ใส่อีหยังแหน่ เฮาก็มาเบิ่งนำกัน เปิดไฟเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระทะพี่น้องจั่งเหลียวเห็นนำกันนะพี่น้องเนาะ ใส่หม้อก็ใส่ได้อยู่ แต่มันมองไม่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็สิใส่ปลาร้าเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีปลาร้าบ้านเฮาหรือปลาร้าเป็นโตก็เฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้ามีปลาร้าจั่งซี้ก็เฮ็ดได้ เป็นขวดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า เป็นขวดก็เฮ็ดได้เนาะ ค่ะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่สองอย่างปนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าให้น้ำเดือดนะคะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาใบมะกรูดใส่เข้าไปนะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูดใส่ไปก่อนนะพี่น้อง หอมๆ เลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ถ้าให้น้ำเดือดนะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาไอ้ปลาร้า ปลาร้าเป็นไหเลย <laughs> นะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวหาแนวกรองกันพี่น้องจ๋า ข้าวกล่องแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ใส่มาในนี้ แม่ครัวบ้านนอกจะเอาเป็นตัวๆ ใส่นะพี่น้องเนาะ ป๊าด กลิ่นหอมหวนเลยค่ะพี่น้องจ๋า หอมหอมปลาแดกนะคะ ก็ใส่เป็นโตใส่นะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาเป็นตัวใส่ ใส่เป็นตัวเนาะค่ะพี่น้อง กรองเอา กรองเอาแต่ให้เนื้อมันเปื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เนื้อเปื่อย ให้เนื้อเปื่อยนะคะพี่น้องจ๋า มันจั่งสิอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อร่อย เปื่อย เนี่ยเปื่อยนะคะพี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นอยากออกมาเนาะ กระดูกก้างมัน ออกบ่ได้ บ่มีสิทธิ์ออกมาเนาะพี่น้อง <laughs> ไม่มีสิทธิ์ออก หรี่ไฟจักหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้สูตรแม่ครัวบ้านนอกเด้อค่ะ สูตรแม่ครัวบ้านนอกเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออกนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย ฮ้อน โอ้ย กลิ่นร้ายแรงพี่น้อง กลิ่นหอมเป็นตาละหน่าย เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกขอเอามือแตะมันก็ได้ค่ะเด้อ อร่อยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไปจักหน่อยเนาะค่ะ สองช้อน ช้อนบ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้ช้อนเนาะค่ะ ใส่ปลาร้าเข้าไปจักนิดนึงนะพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะพี่น้อง ใส่แนวแซ่บจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่แนวอร่อยจักหน่อยนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงนะคะพี่น้อง ค่ะ แม่ครัวบ้านนอก ขอเติมน้ำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ กลิ่นมันออก มันสิบ่ไปเฮียนข้างๆ บ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเปิดอันนี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่กะปิลงไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ กะปิเฮ็ดให้หอมเด้อค่ะเด้อ กะปิลงไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ตามความพอใจของเฮาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ โอ้ กลิ่นหลายแรง พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปแล้วเนาะ ลืมเปิดกล้องพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปแล้วประมาณขนาดนี้เนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิใส่หลายใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่ทันใส่น้ำตาลต้น น้ำตาลแบบจั่งซี้ น้ำตาลแบบน้ำตาลทรายขาวเนาะ เฮาก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็พอเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักรสออกหวานๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องหวานหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ใส่หอม หัวหอมลงไปนำเนาะค่ะ หัวหอมแขก หัวหอมแดง หรือว่าหัวหอมใหญ่ ใส่ลงไปได้เนาะพี่น้อง ให้มันหอมเนาะค่ะ สูตรแม่ครัวบ้านนอกค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอชิมมึงนะคะพี่น้องเนาะ อร่อยค่ะพี่น้อง พี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิบ่ใส่ อิหยังล่ะเขาเอิ้น สิบ่ใส่ของเปรี้ยวลงไปเนาะ เพราะว่าเปรี้ยวเราไปบีบใส่ข้างนอกเอาเนาะพี่น้อง เฮามักบักนาวก็บีบเอาเนาะ เผื่อคนบ่กินเปรี้ยว เดี๋ยวเติมน้ำอีกไปหน่อยนึงนะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิใส่อิหยังหกว่าพี่น้อง ใส่พริกป่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าบ้านใด แม่ครัว บ้านใดมีเด็กน้อยเนาะ ก็อย่าฟ้าวใส่ลงไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยอาจสิกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยอาจสิบ่มักเผ็ดเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกบ่มีเด็กน้อย บ้านแม่ครัวบ้านนอก แต่ก็สิใส่บ่หลายดอกค่ะพี่น้องจ๋า ใส่บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ใส่ประมาณนิด นิดหน่อยเนาะ ใส่ประมาณช้อนนี้ เพราะว่าไผมักเผ็ดก็ไปเติมเอาเนาะ พี่น้อง นี่ล่ะ ใกล้สิได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขนมจีนยำน้ำปลาร้านะคะ เนาะพี่น้อง สิได้ประมาณนี้เนาะ เนาะ เก็บไปกินหลายมื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ สมมุติว่าเฮาตักราดอะ เฮากินบ่เบิด เอาเข้าตู้เย็นไว้ เข้าตู้เย็นไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผักเฮากิน เฮาสิมักผักสดก็ได้ ผักลวกก็ได้ แล้วก็มีไข่ต้มนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็มีไข่ต้มนำค่ะ ไข่ต้มกินกับเนาะ พี่น้อง ไข่ต้มกินกับ ค่ะ พี่น้อง เดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิเทใส่ถ้วยนี้ เทใส่ถ้วยนี้นะคะพี่น้อง โอ๊ย ไปละ กล้องแม่ครัวบ้านนอก เทใส่ถ้วยนี้นะคะเนาะ ปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยนะคะเนาะ ค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะเนาะ ถ้วยใบใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง ยำขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิมี นี่ค่ะ มีส้มผักนำเนาะค่ะ ผักกาดดอง ส้มผักบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีผักลวกเนาะพี่น้องเนาะ ผักลวก ก็จะมีผักกระจ่องลวกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม แล้วก็จะมีมะระนะคะ มะระขี้นกนะคะ แล้วก็ถั่วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิหาผักได้เนาะค่ะ กินนำกินได้หมด หรือไผมักผักสด ใบผักชีลงผักชีลาวอีหยังก็ว่ากันไป ผักสดกินได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ผักสด ผักลวก ผักหยังลวกก็ได้ ที่มันลวกได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาร้าของเฮาเนาะพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นี่ค่ะ ขนมจีนแม่ครัวบ้านนอก เอาไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปลวกน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำสะอาด น้ำในขวดเฮาล้างเป็นน้ำเย็น นอกน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ น้ำเย็นมันก็จะเป็นลวกสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าลืมว่าซื้อมาแล้ว คันเฮาสิกินนะ ให้เฮาลวกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อท้องเพื่อไส้เฮานี่ล่ะพี่น้องจ้า เนาะ ค่ะ ขนมจีนยำปลาร้า น้ำยำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นะพี่น้องเนาะ ค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยา ขนมจีนนะ โอ้ย เว้าไปทั่วทิศทั่วแดนนะพี่น้องจ้า นี่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้า โอ้ย อีหยังย้อยย้อยลงไป นี่ค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดูไปเบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งใกล้ๆ แล้วก็มีพวกไข่ต้ม พวกผักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีส้มผักเนาะค่ะ ผักกาดดองนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็เครื่องปรุงเฮาก็สิมีน้ำตาล พริกป่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮาสิมักใส่หรือบ่ใส่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮาชอบสิใส่หรือบ่ใส่เนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ สิได้อำลาพาจากไปแล้ว หลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำแหน่เด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ